เบิ่ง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  ถ้าแต่เบิ่งกลองยาวต้มซุปต้มซุปต้มซุป
ขนาดพุ่นกำลังมากำลังมาก กำลังมากำลังมา
อีหลาได้เลขจักตัว อาศัยอีหลาได้เลขมาจากตัว
หกหกสองแปดสามสี่หนึ่งหก
ปลา แปดตัวเลยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าจับสามตัว
จับสามเทือ
โตบนแม่มันจะหกสอง
อ่า
สองโตเลขท้ายแปดสามเลขหกสี่หนึ่งหก
ปลาก็สิหลายตัวแท้
คนหมาน
ฮะ
คนหมาน
มันสิออกสู่ตัวบ่บัดนี้
แปดสามแปดสามได้ว่า
แปดสาม
โอ้ยห่างทองทรงสินตามังก่อน
เอาผู้ใดสิคิวกันกัน
ผู้ใดเ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวพาพี่น้องเราไปดูบรรยากาศกองเหย้าโบราณพี่น้อง ทางร้อยเอ็ดนี่สิหาชมสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีฝรั่งน้อยมาแล้วฝรั่งน้อยมาแล้วฝรั่งน้อยมาแล้ว
คนไหน
เป็นไหนไปไปไปประกวดนางงาม
อันได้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 มิตรภาพดีๆ
ถือ ได้มิตรภาพดีๆก็ถือว่าสั่งสมประสบการณ์เออดีแล้วดีแล้ว วันนี้ฝรั่งน้อยก็มาสร้างสีสันนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ้ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งบรรยากาศกองยาวเข้ากองยาวที่หาชมค่อนข้างที่จะยากนะครับ ทุกมื้อนี่มันเป็นรถแห่หลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศกองยาวแบบนี้ ที่ที่ใส่คนตี อ่ามีกองยาวอีหลีอ่ามีกองตึงมีฉาบมีชิงแล้วก็ใส่แค่เครื่องเสียงเป็นรถยู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะหาชมยากแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดสารคามนี่ก็ยังพอมีให้เห็นให้เบิ่งแน่นะพี่น้องครับ ก็ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับนี่ กองยาวเฮาแบบนี้ นี่แหละกองยาวเขาเอิ้นว่ากองยาวอีหลีพี่น้องนี่นี่แหละกองยาวอีหลีนะครับ ทุกมื้อนี่มันเปลี่ยนเป็นรถแห่รถหยังหลายแล้วนี่กองยาวกองตึง มีฉาบมีชิงจังซี่นี่ค่อนข้างที่สิหน่อยที่พ่อมาจากบ้านไหนครับกองยาวนี่ พนมไพรเขานี่บ่โอ้ ทางพนมไพรทางยโสนี่หลายเนาะนี่ไอ้กองยาวนี่ สิเล่นง่ายปะเนี่ย
นางเอกหมอลำเพิ่นสิมาโชว์เพิ่นสิให้ถ่ายคลิป
อ๋อพระเอกหมอลำมันสิมาโชว์มือแรงบ่ ตอนไหน
เดี๋ยวนี้ล่ะครับ
แม่นบ่
ไม่อยู่ต่อไม่
อ๋อกำลังต่อไม่อยู่ครับ สวัสดีครับเจ้เจ้มาหยัง
มาเบิ่งกล่องยาว
มาเบิ่งกองยาวบ่เคยเห็นกองยาวบ่ <laughs> หาส้มยากอีหลีเด้อกองยาวซุมื้อนี่กองยาวแบบนี้มันเริ่มจะลดน้อยถอยลงแล้ว
คณะขวัญใจเพชร
มัน มันเป็นรถแห่ไปเบิดแล้วซุมื้อนี่เห็นบ่
นานะคะ
มันเป็นรถแห่ไปหมดแล้วเหลือแต่ ไอ้วงดนตรีแบบนี้เนี่ยแต่ว่าอยู่เขตร้อยเอ็ดยโสธรหลายอยู่ แถวบ้านเฮาหลายอยู่จังซี่ มองเพิ่นอนุรักษ์เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้อีหลีนะครับกองยาวนี่ ต้มซุปต้มซุปต้มซุปนี่ยังยังพอมีอยู่นะฮะ พุ่นคณะหนึ่งกำลังมา อันนี้คณะอีกคณะใหม่นะคณะอีกคณะหนึ่งไปแล้วจบไปแล้วก็มีอ่า ทางจังหวัดยโสธรจังหวัดร้อยเอ็ดสารคามกาฬสินธุ์เนี่ยนะยังก็ยังพอหาดูได้บ้างนะครับคณะกองเหย้าแบบนี้
บ่รู้ว่าเพิ่นจ้างมาเลยต้องไปถามมันหัวหน้า
อันนี้อยู่ละยังต่ำกับแปดพันขึ้นเจ็ดแปดพัน เจ็ดแปดพันถึงหมื่นแล้วแต่คณะ เล่นดีบ่ดี
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเหมามาแห่
หมอไม่แห่แมนแมน
เวลามีต้นเงินมาก็สิมาแห่
ก็คือแห่ต้นผ้าป่าต้นกฐินเนี่ยนะ แล้วแต่ใครจะเอาคณะไหนคณะนี้เพิ่นคือว่าสิล้อเล่นให้ทีมงานเฮาผู้ใดสิมาร้อง ทีมงานเฮาสิมาร้อง
ที่แรกอันเพิ่นสิถ่ายคลิปกับหนูบัดนี้อัน ไมค์มันขาด
อ๋อไม่ขาด <laughs> โอ้ยบ่ได้เกิดสมัยขาดก่อน <laughs> นางเอกปอมแปมไง ไปดูคณะนี้อีกคณะหนึ่งนะครับคณะกลองยาว ที่มีกลองยาวจริงๆเล่น เล่นแบบโบราณเล่นแบบอีสานบ้านเฮาที่สมัยก่อนที่ประยุกต์จริงๆยุคนี้ก่อนที่จะมาเป็นรถแห่นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นรถแห่พี่น้องเนี่ย มีกลองยาวมีฉาบมีชิงมีกลองตึงมีเบสมีกีตาร์แค่นั้นเองนะครับ ไม่ถึงกับเป็นรถแห่ใหญ่นะฮะ แล้วก็มีกลองโซโล่นะครับ แต่ละคณะเพิ่นก็สิมีชื่อติดอยู่พี่น้อง ถ้าเล่นแบบนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เล่นเพลงทั่วไป นี่แหละบรรยากาศกองยาวอีสานบ้านเฮานะครับกองยาวประยุกต์นะครับพี่น้องแบบนี้เอิ้นว่ากองยาวประยุกต์ยังไม่เป็นรถแห่ ยังมีกองยาวยังใช้คนตีอยู่นะครับใส่คนตีอยู่กองยาวกองตึงแบบนี้นะ ผู้ใดสนใจอยากสิว่าจ้างไปงานต่างๆก็ติดต่อได้เลยนะครับ ฮึบฮึบ เอาบาตุ้ยเอาบาตุ้ยเอาบาตุ้ยเอา เอ้ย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  กำลังยาวเลยพี่น้อง บรรยากาศกลองยาวแบบอีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ยผู้สาว ผู้สาวเต้นหน้ากลองยาวก็งามขนาดพี่น้อง นะครับ อีกคณะหนึ่งรอ standby อยู่นะครับ ต้มซุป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  ต้มซุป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 เออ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  ครับบรรยากาศกลองยาวต้มซุปพี่น้องสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ แห่ต้นผาป่านะครับแห่ต้นผาป่าแห่แห่ต้นกันร้อนพี่น้อง บรรยากาศกลองยาวที่หาชมยากนะครับมีแต่แถวร้อยเอ็ดสารคามเฮานี่แหละพี่น้องนะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ้าสวัสดีครับ